อัปเดตสถานการณ์ก่อน
อัปเดตอะไรก็อยู่เซเว่น
8 โมงเช้า
เซเว่นที่ไหน
ที่ไหนวะ
พี่เจี๊ยบเซเว่นที่ไหน
ที่ไหนครับ คุณยวน
ที่ไหนอ่ะ ใช่เหรอลำปางป่ะ
ไปห้องสอบบายเหรอ
อ่ะแม่ฮ่องสอนแล้วเหรอ
แม่ฮ่องสอนอีก70 โล
เฮ้ยเอาผักปูมา
เราคาดว่าอากาศจะหนาวมากขนมาครึ่งบ้าน สุดท้ายอากาศตอนนี้20 กว่าร้อนชิบเป๋งเลย
เรียบร้อยแล้ว
รอมึงคนเดียวอีกแล้ว
นะ
ทั้งรถน่ะรอมึงคนเดียวเลย
เอาอีกแล้วอุ้ย
เออ
พี่คนนั้นเขาก็มาเพราะผม
แล้วมึงคุณอยู่คนสุดท้ายไหมเนี่ยฮะ
ไม่พี่คนนั้นก็มาแล้ว มาครับมาครับมา เดี๋ยวผมพาขึ้นรถตู้ครับมาครับ
นี่ครับรถตู้เราครับ
ไปน้ำ
ใช่ใช่อาบน้ำด้วย ลืมน้ำ มาถึงแล้วครับ 9:47 นาที มาถึงสถานที่
เอาไปก่อนนะ
นี่คือรถ
เนื่องจากสถานที่มันเต็มครับ มีเฉพาะห้องน้ำผู้หญิงเท่านั้น เราจึงต้องขึ้นรถไปอาบน้ำเฉพาะกิจ กันด้านหน้าครับ
เราก็จะนั่งรถ
ชายห้าคน ห้าคน ชายมีห้าคน
ไปอาบน้ำกันครับ <laughs> นี่ครับไปอาบน้ำครับ
ไปอาบน้ำถูหลังครับ
เดี๋ยวเราจะจับคู่ถูหลังกัน
มาถึงสถานที่อาบน้ำนะครับ มันก็จะธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละครับ
ก็
ฮะ
เชิญคุณอาบก่อนครับ แล้วผมจะรู้ว่าผมจะอาบยังไงครับ
<laughs> นี่ครับสถานที่อาบน้ำของเรา
ล้างหน้าเลยเหรอล้าง จะลงยังไง
นี่คือวิธีการอาบน้ำ <laughs> อย่า ได้เผยแผ่คลิปนี้ต่อสาธารณชนโดยเด็ดขาด <laughs> แล้วมีกฎหมาย PDPA ปกป้อง <laughs> ห้ามเด็ดขาด ระบายความในใจครับ ขึ้นมาสูงจากระดับน้ำทะเลไม่รู้เท่าไหร่ เวียนหัวมากครับ จะเป็นลม
ชั่วโมง300ครับชั่วโมง300
<laughs> พอจะได้ทราบข่าวว่าเราจะต้องหาบเองจะเป็นลม <laughs> ขอดมก่อน
ชั่วโมง300
เขามีเดิน3 โลเรามีแผนการเดินยังไงบ้างฮะ
ตอนแรกเราจะเดินให้ผู้หญิงเดินนำหน้าก่อน ถ้าผู้หญิงล้มเราก็เหยียบ
<laughs> อ๋อ ไอ้ผู้หญิงเดินนำหน้า แต่ผู้หญิงล้มอะไรเหยียบเลย <laughs> เป็นแผนที่ดี เรียนท่านนะครับ นี่คือหัวหน้าไกด์ถ้าผมเป็นอะไรไปคนนี้นะครับ คนนี้ครับ
เต๋าพี่เต๋า
ผมลืมแนะนำไปครับ นี่คือพี่เต๋าครับ หัวหน้าไกด์ในการนำทางเราครั้งนี้ครับ
เราบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วเราบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
ดีๆเด้อเดี๋ยวมันร่วงของมันเยอะ
เราแวะ
ซุปเปอร์
ซื้อ ยาชูกำลัง
เราแวะห้าง
นี่คือจุดที่เรากำลังจะเดินขึ้นไป
ที่หน่วยสนามในคืนแรกเนาะเพราะว่าข้างบนเนี่ยถ้ามันมีฝนแล้วมีทั้งลมทั้งฝนเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเต็นท์ไม่ดีมันก็มีเต็นท์เช่าบาง
ก่อนขึ้นเราก็ต้องทำการฝึกอบรมให้ข้อมูลที่สำคัญกันก่อนนะครับ โดยพี่เต๋าคนดีของเรานั่นเอง
ถามครับตอนนี้ เรากำลังหลงอยู่ครับ
หลงอะไรคะ
หลงมาทำไม หลงมา
ตอนนี้
ลูกหาบก็ไม่มีครับ เริ่มเดินแล้วครับ นี่คือเป้ เดินขึ้นไปแล้วฮะ ไม่รอกันเลยนะครับ รู้สึกทริปนี้ผมจะเป็นคนที่แบกสัมภาระหนักที่สุด 25 กิโล พักเอาแรง ไอ้คู่สามีภรรยาเนี่ยเดินเร็วๆหน่อย
ทำไม เขาอิจฉาเหรอ
เออ
หัวหึงละ
น้ำหนักที่แบกคราวนี้ 25 กิโลครับ แบกไปเองสงสัยต้องตายระหว่างทางครับ
จากที่เราปวดสัมภาระ ออก3 กิโล
พี่เตาครับผู้ใจดีรับ้ผิดชอบแบกให้ผมไป
โอ โล่งเลยครับ
3 กิโลครับ ในฐานะหาลูกหาบให้ไม่ได้
เรา
บนไงเสียงสูง
นี่ เกิดอะไรขึ้นครับท่านมีอะไรเกิดขึ้นครับ
DNF ครับ
ใครครับใครครับ
DNF ครับ DNF ครับ
อ๋อคนนี้แหละครับ โอ้จะเป็นลมครับจะเป็นลมหน้าซีดเลยครับ
ก็บอกแล้วถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
อ๋อ่
นี เห็นไหมบอกแล้วว่าดูออกเลยปุ๊บถ้าหน้าซิดเมื่อไหร่กูเป็นลม
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
บอกแล้วเห็นไหมเข้าป่าปากแดงพอบอกปากไม่แดงปุ๊บเป็นไงเป็นลม
นะ อ่อนแอครับอ่อนแอ อย่าพูดไม่ได้นี่มันเพิ่งเริ่มยังมีอีกหลายหลายยก
วันนี้ผมสะใจผมเห็นนะคน DNF นั่งอยู่ข้างหลังครับ ดูครับดูนิ้วครับดูนิ้วครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหัวเราะที่เพิ่งโลแรกเองเรายังมีตั้งเยอะ
เออใช่ใช่ เฮ้ยแต่เราสะใจก่อนกิโล
ตัดใจก่อน
DNF เลยวะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
เอ้ยดูเทิร์น ดูเทิร์นยิ้มยิ้มหน่อยครับ
นี่ยิ้มแล้ว นี่ยิ้มอยู่
ตอนนี้ เปิดปัญหาแล้วครับ หลง จะไปทางไหนแล้วทางนี้ หลงครับหลง กลุ่มแรกที่เขาเดินไปก็ เขาเดินไปแล้ว
บังเอิญป้าแกพักนานไปหน่อยนะครับเนื่องจากหน้าซีดตามัวเลือดลมเดินไม่ปกติ
ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า
หลงสิครับปัญหาไปทางไหนละฮะทางนี้
จะถึงไหมเนี่ยฮะจะถึงไหมเนี่ย แล้วเราก็มาถูกทางแล้ว นึกว่าจะหลงไป
ถึงที่พี่พักแล้วเหรอ
พม่าแล้ว
อ๋อ เห็นมันตัวเปล่าไง
สุดบทสรุปก็คือมีคนขี้โกงครับ ไอ้สองตัวหน้าเนี้ย
เริ่มต้นที่คุณก่อนคุณตกคุณ
มันสองตัวหน้ามันขี้โกง
เขาเต็นไปจากที่ไหนมันยิ้มเลยนะ
มันถอดเป้ออกไปให้
ถอดที่ไหน
คนอื่นเลยครับ
ถอดที่ไหนเขามาเอาไปเองเขารู้แล้วว่ามันหนัก
<laughs>
ไปไหนหนักเอาไปก่อน
สุดยอดจริง
ได้เห็นรอยยิ้มพี่เหมือนที่ถ่ายรูปตอนอยู่อุทยานเลย
โอ้นึกว่าจะเดินต่อ นั่นคือยอดดอย จุดชมวิว
อันนั้นคือหงอนไก่ไงพี่
นอนหงอนไก่
หงอนไก่
นี่หงอนไก่นี่บาวาโจนี่ บาวาโจหงอนไก่
โอ้จะอยู่ทางนี้นี่เหรอ
เนี่ยบาวาโจเนี่ย
โอ้โห
นี่ห้วยบาวาโจเนี่ย นั่นคือหงอนไก่
แล้วเราไปนอนตรงไหน
หงอนไก่นี่คือจุดชมพระอาทิตย์ตก
ไปนอนปุยหลวงไง
ตรงไหนอะนู่น
เดินนี่เดินจากนั้นไปอีก แต่มันไม่มีดอยขึ้นหนีแล้ว
ทางเรียบใช่ไหม
เดิน ตรงเลย
อ๋อ
แต่ปัญหามันคือตอนที่ตรงนี้เนี่ยถึงนู่น
ทางขึ้นอยู่
คือจุด หงอนไก่จุดชมพระอาทิตย์ตกแต่ว่าโจจะอยู่ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เลย
ฉลาด
เนี่ยยอดวาวาโจ
ช้าก็ต้องรอ
จะอยู่ตรงนี้นี่ยอดวาวาโจ คนละทิศเลย หงอนไก่ เอา
ไม่ต้องแปลกใจนะครับเจอไม้ มันเป็นไม้สำหรับขวางพวก วัวควายที่เขาจะเดินเข้าหมู่บ้านนะครับเขาเลยมาตั้งเอาไว้ไม่ให้ สัตว์พวกนี้เข้าไปในหมู่บ้านเขาได้
หักกลัวหักพี่เจี๊ยบเขย่าจนหักอ่ะ
เขาเรียกว่าที่กั้นควาย
ไม่ให้ควายข้ามเราไม่ใช่ควาย
ไม่ให้ควายควักข้าม
เราเลยข้ามได้
ไอ้อันสองจะหักนะ
เอา เอาหักไหมคะ มันก็ตรงนี้หรือกระดก มา
ที่ข้ามไฟตัวที่สอง ไฟตัวที่หนึ่งกำลังจะข้าม เฮ้ยหักนะอันที่สองอ่ะกบ
โอ้โห
มันข้ามไปเลย ข้ามอันที่สามมาเลย
ข้ามอันนี้เหรอ
เออข้ามอันที่สามเลยอันสองหัก
เอาชิบหายแล้ว
เขาบอกว่าควายห้ามข้าม
เอาควายข้าม
ควายเขาไม่ร้องหม้อนั้นวัว
ควายข้ามห้ามไม่ได้
นี่ครับเราก็มา หยุดดู ส่วนนี้
อั
ส่วน
นนี้อากาศมันเป็นงี้ไงเสียงผมมันดีอยู่แต่อากาศมันเป็นงี้
ข้างหลัง ลำโพงซ้าย Channel B ลำโพงขวา Channel A
ดู DNF ยายดูเอ
เราอยู่จุดที่จะไปข้างหลังคือ วาวาโจนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เพราะเราสูดอากาศกันอยู่ฮะ
หอบแหก
หอบแหกแหกแหก
อากาศข้างบนเป็นงี้แต่จริงเสียงไม่ได้เป็นงี้หรอก
เสียงหนักกว่านี้ แหกแหก
แนะนำนะครับแนะนำ
แนะนำ
นอนอยู่บ้าน
อย่ามา
อย่ามาอย่ามา
<laughs> อย่ามา
อย่ามาอย่ามา
ใครหลอกว่าสวยอย่ามา อยู่บ้าน
อากาศข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้เสียงทุกคนจะ
ครับอากาศก็เบาบาง
เสียงเลย
หายใจก็ไม่ออก
แหบนิดหน่อย
ไม่ดีร้อนก็ร้อน
ส่องไปดูเขาก็เดินกันยังไง
ดูนะครับโอ้โห
ไป โอ้โห
ส่องกลับไปดูว่าเขาเดินกันยังไง
มีหมอกด้วยเดี๋ยวเราจะเดินตามสันเขาเนี่ยเพื่อไปวาวาโจตรงนั้น
นั่นน่ะ
เหมือนตรงลูกหนึ่งอะลูกไหนไม่รู้ลูกหนึ่งอะตรงนั้นแหละเนาะ
ครับ โอเคโอเคโอเค
ดูแล้วกันว่าความชันขนาดไหน
ไปเขาเดินไปแล้วไป
ไปไปไป
ถามว่าทริปนี้ที่เดินเที่ยวเนี่ยโหดไหม ผมก็ว่ามันก็มีหลายรสหลายชาตินะครับ มีทั้งโหดมีทั้ง
พักหน่อยครับสวย
ง่ายๆ เหนื่อย
คุณว่ามาชิดข้างหน้าไป
สนุกสนานสวยงามตามธรรมชาติของมัน
ยาหมดไข้อีกแล้ววันนี้กู
เอามาป่ะ
เราก็มาอยู่ จุดสูงสูงสุดแล้วฮะ
มีหมอกครับมีหมอก หมอกจางๆเลยฟันของพี่เบิร์ดครับ
ฟันที่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นใช่ไหมหงอนไก่อะไรอ่ะหงอนไก่หงอนไก่ตรงนู้นนั่น
ใช่ใช่ ใช่ เขาหอนไก่
เขาหงอนไก่
แต่ตัวนี้มีหมอกเยอะ
ใช่ไหม นั่นไงเขาหงอนไก่
ใช้ได้อยู่
ไม่เห็น
แต่ตอนนี้หลังเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อไปหมดแล้ว
สวยสวยตัวนี้สวยมาก
อันนี้จะเป็นจุด ที่เขาให้ถ่ายรูปกัน
360 360เนี่ย
ไม่ต้องสามแล้วกูเมื่อย
กูเมื่อยวะยังวะ
กูเหนื่อย
กูเมื่อย
กูเหนื่อย
กับเหนื่อยรวมกันเป็นกูเมื่อยวะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยหมอกเห็นเปล่า
<laughs> เห็นไหมครับ นี่นะแต่หน้าดำอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรลืมแล้วชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไก่
ฮะ ชื่ออะไร
เป้
ไม่ใช่
ไอ
ไอมานี่ไอมาเข้าฟิล์มหน่อย
โอ้โถ ไม่ได้เข้า
ไงกูว่าสละได้เว้ย
อันนี้เพื่อนทิพย์รู้จักกันวันนี้
นี่ครับเพื่อนทิพย์ครับ
เป็นนักดำน้ำ
เพื่อน
ครับดำน้ำฮะ ลงน้ำแล้วจมทันทีปุ๊บ
ใช่ อันนี้เขาจะเปลี่ยนแนวมาเดินเขาแล้ว
ครับ
แล้วจะกลับไปบ้านแล้วจะเสียใจอีกทีนึง
ครับสาเหตุที่เปลี่ยนแนวเพราะว่าถังออกซิเจนแพงฮะ
เออ
โอ
พอมา
โอเค
เคฮะ
เดินครั้งนี้ปุ๊บก็บอกว่าต่อไปก็จะกลับไปดำน้ำเหมือนเดิมละ
โอเคโอเค ไปโอเค
เพราะว่าคือ
อืม
อะไรนะอ
อืม
c เซสซอรี่แพงพอๆกัน
ใช้ไม่เป็นด้วยใช้ไม่เป็นด้วย
ใช้ไม่เป็นอีก
เขา เขารอแล้วไปไป แนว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  อันนี้โฆษณาถ่านไฟฉายตากบ อบอบอบ
ให้ถ่ายอะไรเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวกูใส่เพลงที่หลังโอ
เฮ้ยอันนี้มันอีทว้งควายดีว่า
ไม่แล้วจริงๆ TikTok อ่ะคือคุณต้องหมุนเองไม่ใช่เหรอวะให้ตากล้องเป็นคนหมุนเนี่ยเว้ย
ก็ ต้องค่อยๆเดินไป สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรค ในการเดินนะ ผมว่าสัมภาระ มีปัญหามากมาย เพราะฉะนั้นตอนจัดกระเป๋ามา ควรคำนึงถึงสัมภาระที่จำเป็น เห็นไหม โอ้ ไม่รีบเหรอ
ระหว่างทางก็เกิดเหตุ เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากมันเหนื่อยฮะ เราก็ต้องมีการหยุดพักระหว่างทาง บังเอิญมีเป้ ตกลงไป
เอาอะไรอะ
ในเขานะครับ
เป้ เอาเป้ล่วงแล้ว
สุดท้ายแล้วก็ต้องรบกวนพี่เต๋าแล้วครับ ไกด์นำทางผู้แสนดีของเรา
เป๋าตกครับ
ต้องลงไปควานหาเป้ที่ตกลงไปครับ
ก็เลยต้องมี ลงไปเอา
ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 30 นาทีได้ครับ เราถึงจะได้เป้ ใบนั้นกลับมา
เอาอะไร
เอาอะไรวะ หน้าดำ
ฮะ
เอาอะไรได้
เอาอะไร
เอาอะไรได้
นี่คือจุดสูงสุดของ ภูพิชิต
ไม่ได้กระเป๋ามา
ภูกระดึงที่ไหน ภูพิชิตอะไรวะ
เขาหงอนไก่
เขางอนไก่
ใช่ที่ไหนวะ
จริงบอกว่า
นี่เขางอนไก่ มาดูพระอาทิตย์ตก
นู่นนู่นนู่นน่ะเดินไปหน่อยนะจะตรงนู้นอีก
อ๋อตรงนู้นจะมี
เออ
ตรงนี้ก็จะมี อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
คนกำลังจะลงไล่ลงอยู่นั่นแหละลำไย
แนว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 
แนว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 
มองไปข้างหลังแล้วอย่าถอยไป ขี้เกียจไปเก็บกระเป๋า อ่ะ
กูแข็งแล้วเนี่ย
อัดวีโออยู่แต่แนวแต่แนวอะไร
เออ
แนวแนว
TikTok
TikTok หน่อย
เล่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 
โอ้ย
เล่เล่
นี่ภาพ slow motion
กูกลัว จวนจะถึงที่ตั้งแคมป์แล้วครับ ตรงนี้ เนี่ย
และแล้วอีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับ
ทุ่งหญ้า
เราก็จะมาถึงจุดสูงสุดของแม่ฮ่องสอนแล้วครับ
ข้ามไปก็จะถึง จุดกลางเต็นท์แล้วครับ
ภูหลวง
เราก็มาอยู่จุด สูงที่สุด ของเทือกเขาใน แม่ฮ่องสอนละคือจุด ที่เรามานี่ตรงนี้ไม่ใช่ว้าวาโจนะ
เขาไว้จับ
ตรงนี้เป็นไม่ใช่เขาอันไก่ดิ
เขาอะไร
ภูอะไรวะที่เขาบอกจะมา อะไรตรงนี้
ไอ้ปุยหลวงเหรอ
ภูหลวงใช่ไหม
ปุยหลวง
ปุยหลวงนี่คือจุดสูงสุดละ
ได้ปุยหลวง
จะมองไปทางไหนก็จะ เห็นภาพเห็นไหม
30 องศา
ทำศึกษากัน <laughs> ก็จะเห็นได้ ประมาณนี้ อันนั้นดูข้างบนนู่น มีเยป้าท่านหนึ่งแม่ง
เออ
โคอยู่ข้างบน
เออ
เดี๋ยวเราไปข้างบนกัน
ไปตามป้า
ไป ดูป้ากันก่อนนะ จุดสูงสุดครับ ที่เราจะพา ท่านมาสัมผัสได้
ทหารเสือทหารเสือ
เป็น ที่ปักหมุดของ ทหารเสือ นี่ครับ
ปักหมุดวันที่ 27
อากาศมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เดือน 2 ปี 50
ฮะพี่เจี๊ยบอากาศมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ หอบขนาดเนี้ยอากาศมันน้อยขนาดนั้น
ต้องวิ่งขึ้นมา ถ้าเดินไม่เท่าไหร่วิ่งขึ้น
นึกว่าอากาศมันน้อย
นี่คือจุดที่อยู่
หมอกลงแล้ว
เฮ้ย
โรแบตละฮะ
หอ
จุดที่อยู่สูงสุด ของเขาลูกนี้แล้ว
360 องศา
เรา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ สัมภาษณ์นะครับ ท่านชายกบ อย่าหายใจเลย
อ้าว ทำไมอากาศมันน้อยขนาดนั้น
ภูหลวง
ดอย
ดอยภูหลวง
ปุย หลวง
ปุยหลวง
ปุยหลวงของแม่ฮ่องสอน
ครับ
เลยหวาบาโจมาหน่อยเพราะเราไม่ได้พักที่หวาบาโจ
เราเดินผ่านหัววาโจกับหงอนไก่มา
ที่
เพราะเรากลัวว่าเราพักนั่นแล้วฝนจะตก
มันเป็นที่ปักจุดของทหารเสือพระราชินี
เราเมื่อไรที่นี่นี่คือสูงสุดละในดอยของแม่ฮ่องสอนเราอยู่จุดสูงสุดของแม่ฮ่องสอน
อืม อืม
จะมองไปทางไหนเราคือสูงสุดแล้ว
อืม
เขาว่างั้นนะต้องเชื่อเขา
เขาคือใคร
คือ
ซึ่งตอนนี้เรามองไปรอบๆเราก็สูงสุดจริงๆ
อืม
ตอนนี้เรามีอยู่แค่3 คนไม่มีใครเลย
ฮะ
นะ มีไอ้บ้าอยู่3 ตัว ตกเลยครับลำบาก
เพื่อสิ่งนี้
เพื่อสิ่งนี้ หนักก็หนัก
<laughs>
ลูกหาบก็ไม่มี
หนีงานมานะเนี่ยอุตส่าห์หนีงานมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
โอ้โห จะเก็บ ไว้เป็นหลักฐานทำไมก่อน
คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้ม
ไม่คุ้มเลยไม่ต้องมา
ย่อยป้านี่แม่งตายตั้งแต่4
อืม
โลแรก
บ้าเขามีคนมีน้ำใจ
ตายแล้ว
อืม
เจอคนดีมีน้ำใจ
อะ หน้าซี่ปากสั่นปั๊บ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 
<laughs> โหแม่ง
จะไม่รอดเอา
เจ็บไหล่ใช่ไหมพอหายเจ็บไหล่ปุ๊บรองเท้ากัด
ก็ ทีนี้เราภูมิใจนะเรา
กู
ภูมิใจพอเราเห็นคนที่แม่ง
เจอคน DNF อะ ของเรา
ไหนตรงไหน
อ่อนแอมากกว่านี้
ไม่มีคนแรกอะคือพี่เพราะเขาเอา
อืม
เต็นท์พี่ไปก่อนเลย
อืม
มันสมควรไหมล่ะโอ้โหนกหน่อยชิบหาย
อืม
เพราะเขาดูซ้ำเขา
ถ้าไม่มี
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาไปนี่คือ
ไม่ได้
ไม่
ไม่
มา
ได้ไม่ได้
ถึง
ป่านนี้ยังไม่ถึง
ใช่
คือมันกระตึบกระตึบมาแต่มันไม่ถึงหรอกมันพักเดี๋ยวพักเดี๋ยวพักตลอดเลย
เพราะมันเหนื่อยไงยิ่งเดิน
เหนื่อยจริง
อืม
มันยิ่งเหนื่อยหนักเหนื่อยหนัก
ๆแล้วนี่เราจะมาดูพระอาทิตย์ตก
ใช่
ใช่
กูยังไม่เห็นพระอาทิตย์สักดวงเลยตอนนี้
ใช่
อากาศ
นี่ไงยัง
กำลังเย็นมาก
เพราะ
ไม่ลง
เลยครับ
ว่า
มา
กบกี่องศาครับ
อ๋อมันมีท้องฟ้าอยู่ตรงนู้นอ๋อตรงนี้กี่องศาเหรอเดาดิ
กี่องศาครับ เช็คนะ
16
25 องศา
25บ้าอะไรหนาวขนาดนี้
เนี่ย 25 องศา
ตายโทษนาฬิกาพังเปล่า
ของแมวอ่ะของแมวเช็คดิ
now 25
นาฬิกาแบตหมด
เฮ้ยของกูหมดเปล่าเนี่ยทำไม ไม่หัวใจกู73อยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยดูดิ
ไอ้นี่ไม่หมดแล้วครับเตะกาพัง
เนี่ย 73อยู่เนี่ย
เดินก็73นั่งก็73อะไรวะ
นาฬิกามันพัง
580แคลอรี่
มันพังตั้งแต่ช้างเผือกแล้ว
38,000เฮ้ยพังได้ไงวันนี้วันเสาร์อ่ะ17 เดือน 7เฮ้ยไม่ใช่เอ้ย12
ไม่
เดือน 9ถูกไหม
แม่งวิ่งอะไรแม่งหัวใจก็73
เดี๋ยวกูจะเช็คอุณหภูมิตรงไหนวะ
ดูอุณหภูมิเท่าไหร่
ตรงไหนวะดูตรงไหนวะดูตรงไหน
เช็คดูมันตรงไหน กี่โมงไหลขนาดนี้25 องศา
ก็ นาฬิกามันยังบอก25องศาเลย
ไม่มีศูนย์
ค่าอากาศ0 องศา มึงหวยไหน
ดูสภาพอากาศ
เดินก็หลง กูว่านาฬิกามัน
มึงว่า
พังจริงๆ
ทางแล้วไอ้หาวัดที่ใดก็73
โอ้
เฮ้ยแต่มันถูกนะ9 เดือน 12เนี่ย
คือมันมีหลายฟังก์ชันแต่
อืม
ของฉันอะไรนะมัน
มันมีตัวเนี้ยใช้ได้ฟังก์ชันเดียว
พี่ต้องสตาร์ทหรือเปล่าว่า
อืม
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่มันยังไม่จับไง
อืมอืม
ลองกดดิ
แต่อยู่ข้างบนเนี่ย ลมมาเย็นเหมือนกันนะ
เย็นมาก
อืม
เย็นเย็น
ดูเสื้อกูจะแห้งไหมวันนี้ตั้งแต่เดินขึ้นมาเสื้อยังไม่แห้งเลย
แล้วก็ เราก็เหงื่อท่วมตัวเจออากาศเย็นๆแต่อากาศลมไม่เย็น
อืม
แต่พูดถึงจริงๆ
นะลมพัดนิดๆนิดๆแต่เย็น
ถ้าพูดถึงจริงๆที่นี่โหดกว่าช้างเผือกนะ
เย็น
โหดนะเนี่ย
โหดกว่านะ
โหดเหรอ
โหด
มัน
มันไม่โหดหรอกเพราะว่า
กระเป๋าเราหนัก
กระเป๋าเราหนักเฉยๆ
เป่าอยู่ที่กระเป๋าจริงๆแต่มันหนักทำไมมันหนักกว่านั่นวะ
ไม่ก็ไม่แต่ก็โหดนะมาว่ามันคือตรงที
อื่ม
มาโหดคือมันไม่มีลม
อืมมันยุง
มันร้อน
ของเราเนี่ยพอเอาเต็นท์ออกไปนะ
หายใจไม่ทัน
อืม
โล่ง
สบายเลยเดินได้เหมือนช้างเผือกเลย ไม่มีปัญหาแต่เราคาดการ จัดสัมภาระมาผิด หนักชิบหาย
เออ
เดี๋ยวรอเขาสอน
และแถม
จะได้ไป
ลูกหาบก็ไม่มี
ถ้าลูกหาบมีนะ
ประเด็นที่สอง
เราก็ชิลอยู่แล้วแหละ
อืม อืม
ประเด็นที่สามคือ
เดี๋ยวว่า
มันเป็นทริปมันทริปส่วนตัวมันไม่ใช่เป็นทริปของอุทยาน
อ่า ใช่ทริปนี้
เราเข้าจัดกันเองแล้วเราก็ร่วมกันมามันเลยไม่มีอะไรเลย
แต่เขาก็ฝีมือเขาเดินมาตลอดเวลานะเขาเดินทุกวันอยู่แล้วนะ
เขาโหเขาเป็นคนหลักเขาก็ต้อง
ใช่
พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
กลัวเขาได้ยินมั้งกระซิบใช่
แต่ ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยแต่เขาเสี่ยงนะ
ฮะ
ที่เสี่ยงไปเอากระเป๋าก็เสี่ยงนะมันลงขนาดนั้นอ่ะ
เอาเขาก็ต้องทำอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีกระเป๋าเขาก็ลำบากนะ
นะ แต่ถ้ามันตกไปถึง ตกถึงพื้นล่างสุดเอาไง
เขาก็ต้องลงไป มันเป็นอุบิเหตุอ่ะก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
เออ
สรุปคือกระเป๋าใหม่
อืม
ใช้ไม่ได้
อืม
ซื้อใหม่อีกแล้ว16,000ป่ะ 14,000 มันถูกไป
รองเท้าที่ซื้อมา
เจ็บ
ใช้ไม่ได้
เออเหมือนกันเนี่ยโคตรเจ็บเลย
แข็งชิบหายแล้วก็
รองเท้าซื้อมาใช้ได้แต่เลอะไปหน่อย
หัวมันบีบโอ
เออ อ๋อ้
ยแล้วมันไม่ได้หัวบานเอาเราเป็นเท้าหัวบานเลยเจ็บอีก
แล้ว อันนี้คือ
ใช้ไม่ได้
รองเท้ากัด
ไหน
โคลัมเบียกูไม่ได้
สุดท้ายต้องไปซื้อใหม่เอาแบบหัวบาน สุดท้ายฮอก้าดีที่สุดวิ่งเทล
เออรองเท้าวิ่ง trail ที่ครั้งที่แล้วไปช้างเผือก work สุด
เหรอ
บอสุดครับ
จริง work
โฮ
ฮ
สุด
ก้า
อก้าวิ่งเทล
ใช่
โฮก้านะ
หัวบาน
ใช่ใช่ใช่ครั้งที่แล้วอ่ะ
โฮก้านะดีหนาหนาด้วยใช่ไหม
ใช่
ดีที่สุด
แล้วไอ้ตรงส้นมันหนาแล้วเวลาวิ่งโดนหินไม่เจ็บ
อืม
ที่เมื่อวันนั้นพี่เจี๊ยบบอกเจ็บเพราะ
ใช่
อืม
ว่าไอ้โซโลมอนเขามันบางไง
สมอนเจ็บ ของออสอะเอามาอันนี้คิดถึงออสกับรุทเนี่ยไม่ได้มาเนี่ย เดี๋ยวผมเที่ยวเผื่อ นี่
เรามีข้าวหอมรุดทริปนี้มีข้าวหอมเดี๋ยวกินข้าวหอมเผื่อ
อืม
เราอุตส่าห์หนีที่
อืม อืมอืม
หนี วิ่ง CMB สุวรรณภูมิมาเพื่อเที่ยวทางช้างเผือกทางช้างเผือกละ
อืม อืม เอาเฮ้ย
CIB
ดอยปุยหลวง
ดอยปุยหลวง
มาดอยปุยหลวง
วันบาโจก็ไม่ได้ไปมาวาบุช
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูป ถ่ายคลิปจับปลากินปลาให้ดู
อืม อืม อืม
จะได้
ถ้าได้กินไหม
ปลาซิว
ใช่เขาเอาแหมาแล้วก็ให้ลูกน้องจับให้
<laughs> เขามีแหเว้ย เขามีแหเว้ย เขามีนี่ด้วยปืนยิง
เป็นยิง
ยิงปลาบ้า
เป็น
พระอาทิตย์จะลงไหมป่านนี้ละกี่โมงวะเนี่ย
ยิง โอ้นี่ขนาดพระอาทิตย์ยังไม่ลงนะไม่ยังเย็นขนาดนี้เลยอะ
ห้าครึ่ง
รีบเที่ยงมา เอา
17:20 น.
อย่าบอกว่า
อืม
พระอาทิตย์ยังไม่ลงมาจากฟ้าเลย
อืม
พวกเขากางเต็นท์กันแล้วไม่รู้
ฟ้าไม่มีเมฆ
เฮ้ยก็เต็นท์เราเขาเอาเราไปเขาไม่กางให้เรา
ใช่ เดี๋ยวเราต้องลงไปกางเต็นท์ต่อ
ช่างกล้าเขาไม่ได้จ้างนะเขายกฟรีเขาต้องทำ
แต่เราม
อืม
กับข้า
าก่อนก็
ว
อืม
ดีนะเพราะว่ามันไม่มีคน
อืม
ไม่มีใครมาแย่งซีนเรา
อันนี้
เลย
เวลา 5:21 วันเสาร์
สู้ได้ ใช้เวลากี่นาทีเราออกตั้งกี่โมงเที่ยง
เที่ยงเหรอ
เที่ยงครึ่งกว่าปะ
คือที่ออกช้าเพราะอะไร
เที่ยงครึ่ง
เพราะอะไร
เพราะกำลังประสานกับ
<chuckles> ทิป
หาลูกหาบอยู่ไม่ได้
หา
ไหน
แดงๆหลังแมว
นี่
โอ้ย
เย็นเป่งเลย
ไม่ใช่กูเสียวมันอยู่สูงมากเลยอยากจะถ่ายให้ดูแต่ไม่กล้าจับถ่ายให้ดูนะ ยังนึกว่าตอนลงเนี่ยกูจะลงไปยังไงดีวะ เสียวขา
สไลเดอร์ลงไปเลย เวอร์วัง แมวก็ว่าแมวก็กลัวแล้วนะความสูง
เขากำลังขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวเขาขึ้นมาเราลงไปเลยไหม
อืม ใช่
เราจะดูพระอาทิตย์ตกไหม
หนาวอะ
ใช่ดู
หนาวชิบหายโอ้โหถ้าดูเสร็จนี่คือต้องแข็งแน่ๆเลยอะ
ไม่ดูเหรอ
บ้าขึ้นมาแล้วก็ต้องดูดิ
โอ้โหใจสิไอ้หมา
อืม
<laughs>
<chuckles>
<laughs> ใจสิ
เอ้า
ฮะ
เอา
มันไม่ปิด
คิดดูเลยเรามองกลับไปเรื่อยๆขึ้นมาได้ยังไงนะจริงๆนะ
ขึ้นไปทางเผือก
แต่เนี่ยถ้าไม่วันนั้นเดินยังไงก็ไม่เจ็บนี่เดินยังไงก็เจ็บ พรุ่งนี้ต้องติดพลาสเตอร์2 แผ่นอยู่เปล่าวะ
คือแบบเตะล้มเนี่ยล้มเหมือนกันนะเตะไม้กลิ้งเหมือนกันนะผมอะ
เขาก็ว่าเอ๊ะพี่หายไปไหนวะเจี๊ยบหายเจี๊ยบหายไปนั่นน่ะ แล้วคนอื่นก็รอพี่เจี๊ยบคนเดียว
เอาเชี่ยเสือกเป็นวิดีโอ
สุดท้ายเราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินครับ นึกว่าจะไม่สามารถเห็นได้แล้วเพราะว่าเมฆเยอะมาก เมฆเอยหมอกเอยเยอะมากครับ แต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นครับ
สวยๆพี่เจี๊ยบสวยๆ
เป็นแสงเลย เป็นลำเรือ
ทางไหนดีวะทางนี้
จะเอาไม้มาอีกเนี่ยไม่เอา
เดี๋ยวจะเอาลงเลย
เห็นไหม
สวยเนาะ
สอง แกะ